เรื่อง บำเพ็ญตบะ เมื่อครั้งอดีตกาลนานมาแล้ว ณ กรุงพาราณสี มีพระราชาผู้ทรงพระปรีชาสามารถยิ่งพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระเจ้าพาราณสี พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม ทำให้ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขมาโดยตลอด แต่แล้วอยู่ๆ เหตุการณ์อันไม่คาดฝันก็บังเกิดขึ้น เมื่อฝนหยุดตกมานานถึงสามปีเต็ม แผ่นดินที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็กลับกลายเป็นแตกระแหง แม่น้ำลำคลองเหือดแห้ง พืชผลทางการเกษตรไม่เจริญงอกงาม ผู้คนเริ่มอดอยากและเจ็บไข้ได้ป่วยไปทั่วอาณาจักร พระราชาทรงร้อนพระทัยยิ่งนัก ได้ทรงประกอบพิธีขอฝนหลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล เมื่อปัญหาภัยแล้งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั่วทั้งอาณาจักรกรุงพาราณสี พระราชาทรงร้อนพระทัยยิ่งนัก ทุกวันหลังจากที่พระองค์ทรงว่าราชการเสร็จสิ้น พระองค์จะเสด็จไปยังท้องพระโรงเพื่อประชุมกับเหล่าอำมาตย์และปุโรหิต เพื่อหาวิธีแก้ไขวิกฤตที่เกิดขึ้น ปุโรหิตยังพอจะมีหนทางใดอีกหรือไม่ พระราชาตรัสถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงธรรม ข้าพระองค์ได้จัดพิธีขอฝนตามตำราโบราณมาแล้วทุกอย่าง ทั้งพิธีบวงสรวงเทวดาฟ้าดิน หรือแม้แต่การประกอบพิธีบูชายัญ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าฝนจะตกลงมาพะยะค่ะ ปุโรหิตกราบทูลด้วยความสิ้นหวัง พระราชาทรงถอนหายใจยาวนาน พลางนึกถึงเหล่าพสกนิกรของพระองค์ที่กำลังลำบาก พระองค์ทรงรับสั่งให้เหล่าทหารไปเปิดฉางข้าวพระคลังออกทั้งหมด เพื่อมาบรรเทาความอดอยากแก่ประชาชน และให้ขุดบ่อน้ำเท่าที่จะทำได้เพื่อหาแหล่งน้ำสำรอง แต่ก็เป็นเพียงการบรรเทาปัญหาชั่วคราวเท่านั้น พอตกยามค่ำคืน พระองค์ทรงเสด็จกลับเข้าสู่ห้องบรรทม โดยพระทัยที่หม่นหมอง ทรงทอดพระเนตรดวงดาว ที่ส่องแสงพร่างพรายบนท้องฟ้าอย่างเงียบงัน ทรงภาวนาในใจให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเห็นใจและประทานน้ำฝนลงมาบ้าง และก่อนจะเอนพระวรกายลงบนแท่นบรรทมด้วยความเหนื่อยล้า โดยหารู้ไม่ว่าคืนนั้นเองที่ชะตากรรมของอาณาจักรจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ในคืนนั้นท้าวสักกะเสด็จลงมาปรากฏพระองค์ในห้องบรรทมของพระราชา แสงสว่างส่องประกายทั่วห้อง พระราชาตื่นจากบรรทมเห็นแสงสว่างจึงถามว่า ท่านเป็นใคร ข้าคือท้าวสักกะ ฝนในแคว้นของพระองค์ตกบ้างหรือไม่ พระราชาได้ยินแล้ว ก็ทูลตอบว่า ไม่เลย ฝนไม่ตกมานานถึงสามปีแล้ว แล้วท้าวสักกะก็ตอบว่า เหตุที่ฝนไม่ตกนั้น เพราะมีฤาษีดาบสบำเพ็ญตบะอย่างแรงกล้าณป่าหิมพานต์ ถ้าพระองค์ต้องการให้ฝนตก ก็จะต้องทำลายตบะของเขา พระราชาได้สดับดังนั้นก็ตกใจมาก แล้วข้าควรจะทำอย่างไร ท้าวสักกะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ พระราชธิดาของท่านไง นางเป็นกุญแจสำคัญ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะท้าวสักกะต้องการทดสอบใจของดาบสนั่นเอง พอเช้าวันรุ่งขึ้น พระราชาจึงเรียกพระราชธิดามาพบ และขอให้นางใช้ความงามของตนล่อลวงฤาษีดาบสให้ตบะแตก แม้พระธิดาจะลังเลและรู้สึกไม่สบายใจ แต่สุดท้ายก็ยอมตกลง พระราชาจัดขบวนใหญ่ส่งพระราชธิดาไปยังป่าหิมพานต์ พร้อมด้วยเครื่องประดับหรูหราและบริวารมากมาย เหล่าพรานจึงแสดงอาสมให้เจ้าหญิงดู พลางกล่าวว่า นั่นไง อาสมของดาบสหนุ่ม ท่ามกลางป่าที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงใหญ่ แล้วอำมาตย์ก็ได้สั่งให้หญิงรับใช้ จัดการให้เจ้าหญิง นุ่งห่มผ้าใยไม้อย่างบาง สวมเครื่องประดับวิจิตร ก่อนที่จะให้เธอถือของเล่นลูกข่าง และเดินเข้าไปในอาสม ขณะที่พวกเขายืนรออยู่ด้านนอก เมื่อเจ้าหญิงเล่นลูกข่างเข้าใกล้ประตูอาสม ดาบสหนุ่มก็ปรากฏตัวขึ้น เขาเห็นเจ้าหญิงที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เขาตกใจมาก ลุกขึ้นและถอยเข้าไปในบรรณศาลา เจ้าหญิงยังคงเล่นลูกข่างอยู่หน้าประตูไม่หวั่นไหว ดาบสหนุ่มจึงได้กล่าวถามอย่างสงสัย ท่านผู้เจริญ ต้นไม้ของท่านที่มีผลเป็นอย่างไร ถึงกับขว้างไปแล้วก็กลับมาหาท่านเช่นนี้ เจ้าหญิงได้ยินเช่นนั้นแล้ว ก็ตอบพร้อมแซงเล่าเรื่องอันแสนพิศวงว่า ที่ภูเขาคันธมาศ อาสมของข้า มีต้นไม้ที่ออกผลเป็นเช่นนี้ ข้าพเจ้าขว้างไปแล้ว มันก็กลับมาหาข้าเสมอ ไม่เคยห่างไกลจากข้าเลย ดาบสหนุ่มเชื่อคำของนาง และเชิญนางเข้ามาในอาสม พร้อมเสนอน้ำมัน อาหาร และที่นั่ง ก่อนที่เรื่องราวจะดำเนินไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าหญิง ที่ค่อยๆหลอกล่อให้ดาบสหลงในเสน่ห์ของนาง และนี่ก็คือจุดจบแห่งการหลงไหล เมื่อดาบสหนุ่มถูกล่อลวงจนตะบะแตก ฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาอย่างหนัก ชาวกรุงพาราณสีกลับมามีความสุขอีกครั้ง แต่ฤาษีหนุ่มกลับสูญเสียความบริสุทธิ์ในใจ ดาบสหนุ่มนั้นจิตใจร้อนรุ่มกระวนกระวาย จึงเข้าไปยังบรรณศาลา เอาผ้าคลุมร่างนอนเศร้าโศก และในเวลาเย็น ดาบสผู้เป็นพ่อ เดินเข้าไปหาบุตรชายของตน พร้อมกับนั่งข้างๆ ใช้มือลูบไปที่ตัวลูกชาย เจ้าเป็นอะไรลูก ทำไมมานอนอย่างนี้ มีเรื่องทุกข์ใจอะไรหรือ ดาบสหนุ่มได้ฟังคำของบิดาแล้ว จึงได้เล่าเหตุการณ์นั้นให้ทราบ มีชฎิลผู้ประพฤติพรหมจรรย์มาในอาสมนี้ รูปร่างน่าดู น่าชม เอวเล็กบางพอดี ไม่สูงเกินไป และไม่เตี้ยจนเกินไป รัศมีของเขาสวยงาม ผมดำเป็นเงางาม ไม่มีหนวด เขาบวชมาไม่นาน และมีเครื่องประดับอย่างเรียบง่ายที่คอ มีปุ่มสองปุ่มที่งดงามดังก้อนทองคำ เกิดขึ้นที่บนหน้าอก ใบหน้าของชฎิลนั้นงดงาม มีเครื่องประดับที่หูทั้งสองข้าง แวววาวยามต้องแสง เมื่อชฎิลนั้นเดินไปมา สายพันชฎาที่เขาสวมใส่นั้นงดงามยิ่งนัก เครื่องประดับอื่นๆที่มีสีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีขาว ส่งเสียงดังกริ่งกรางขณะเคลื่อนไหว ทำให้นึกถึงเสียงนกร้องในฤดูฝน ชฎิลไม่ได้สวมเครื่องรัดเอวที่ทำจากหญ้าเหมือนคนทั่วไป แต่สวมผ้าเรียบง่าย พัดพลิ้วในสายลมอย่างงดงาม ส่วนผิวพรรณของชฎิลน่าดูยิ่งนัก เขามีกลิ่นหอมที่ลอยมาพร้อมกับสายลม ราวกับกลิ่นดอกไม้ที่บานในฤดูร้อน ชฎิลมีผลไม้ที่ยังไม่สุกติดอยู่ที่สะเอว ไม่มีขั้ว และไม่กระทบกันเมื่อเคลื่อนไหว อวัยวะต่างๆของเขาเรียบร้อยและสะอาด ไม่มีการระคายเคือง ฟันของชฎิลนั้นขาวสะอาด เรียบเสมอดั่งสังที่ถูกขัดอย่างดี เมื่อเขาเปิดปากพูด เสียงของเขาไพเราะอ่อนหวาน และตรงไปตรงมา ราวกับเสียงนกการะเวกที่ขับขาน เสียงนั้นทำให้หัวใจของผู้ฟังรู้สึกเบิกบานและสงบสุข ส่วนคำพูดของชฎิลนั้นไม่หยาบคาย ไม่มีความคลอนแคลน เสียงที่เขากล่าวเป็นเสียงที่ฟังแล้วจับใจ ไม่สะบัดสะบิ้ง ไม่ประกอบด้วยเสียงพึมพำ ข้าพเจ้าปรารถนาจะได้พบชฎิลอีก เพราะเขาเป็นมิตรที่ดีในอดีต และเป็นเพื่อนที่คุ้นเคย แม้แขนทั้งสองข้างของชฎิลจะอ่อนนุ่ม และมีขนละเอียดเหมือนขนดอกอัญชัน มือของเขาก็เรียวสวย และนิ้วของเขาก็อ่อนโยน ชฎิลนั้นมีความสง่างามในทุกอวัยวะ ไม่หยาบกร้าน เล็บยาวเรียวและสะอาด เปล่งปลั่งดังแก้วใส ท่านพ่อ ชฎิลเป็นผู้ที่มีความงดงามทั้งกายและใจ เมื่อเขาสัมผัสข้าพเจ้าด้วยความอ่อนโยน ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกอบอุ่นอย่างลึกล้ำ ชฎิลนั้นไม่ทำงานหนัก ไม่มีร่องรอยแห่งความเหน็ดเหนื่อยในกาย เพราะเขามุ่งมั่นในการประพฤติธรรม ชฎิลนั้นได้ขอให้ข้าพเจ้าช่วยทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย ข้าพเจ้าจึงช่วยเขาด้วยความจริงใจ และเราต่างก็รู้สึกสบายใจ ข้าพเจ้าจำได้ว่าเราร่วมกันพักผ่อนใต้ร่มไม้ และอาศัยความสงบจากธรรมชาติ เราทั้งสองเคยเหน็ดเหนื่อยจากการทำสมาธิ และรื่นรมกันในน้ำ ก่อนที่จะกลับสู่กระท่อมที่ปกคลุมด้วยใบไม้ วันนี้ข้าพเจ้าไม่สามารถปฏิบัติมนต์หรือบูชาไฟได้อย่างตั้งใจเหมือนเคย เพราะจิตใจของข้าพเจ้ามุ่งหวังที่จะได้พบชฎิลอีกครั้ง ข้าแต่ท่านพ่อ หากข้าพเจ้าไม่ได้พบเขา ข้าพเจ้าจะไม่บริโภคอาหารใดๆทั้งสิ้น ท่านพ่อ ท่านย่อมรู้แน่ว่าชฎิลผู้นั้นอยู่ทิศใด ขอท่านช่วยนำข้าพเจ้าไปให้ถึงที่นั้นเถิด ข้าพเจ้าอยากจะเห็นเขาอีกครั้ง และข้าพเจ้าไม่ปรารถนาที่จะตายในอาสมแห่งนี้ ข้าแต่ท่านพ่อ วันนี้มนต์ใดๆก็ไม่ได้ให้ความแจ่มแจ้งแก่ข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้ารู้สึกไม่ชอบใจในการบูชาไฟใดๆ แม้แต่ยันศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าก็ไม่ปรารถนา ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้พบกับชฎิลผู้ทรงพรหมจรรย์ ข้าพเจ้าจะไม่แตะต้องผลไม้หรือมูลพลาหารของท่านพ่อเลย เมื่อดาบสหนุ่มนั้นกำลังพร่ำเพ้ออยู่นั่นเอง พระมหาโพธิสัตว์ได้ฟังคำพร่ำเพ้อนั้นแล้วก็ทราบว่าศีลของดาบสนี้คงถูกผู้หญิงทำลายให้ขาดเสียแล้วเป็นแน่ เพราะดาบสหนุ่มได้ติดตามมาบวชกับดาบสผู้เป็นพ่อตั้งแต่วัยแบเบาะเขาจึงไม่เคยได้เห็นผู้หญิงเลย และคงเข้าใจว่าหญิงนั้นก็คงเป็นดาบสเช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ดาบสผู้เป็นพ่อจึงตอบดาบสหนุ่มไปว่า ลูกรัก พวกยักษ์เหล่านี้เที่ยวไปในมนุษยโลก ปกปิดรูปแปลกๆของตนเอง ก็เพื่อกินพวกคนที่ตกไปสู่อำนาจของตน นรชนผู้มีปัญญาไม่พึงคบหาพวกภูตคือยักษ์เหล่านั้น เมื่อดาบสหนุ่มได้ฟังถ้อยคำของบิดาแล้วก็เกิดความกลัวขึ้นว่า คนนั้นคือยักษ์ จึงได้กลับใจขอขมาต่อบิดา แล้วทำอภิญญาให้บังเกิดขึ้นได้อีก ดาบสหนุ่มจึงกลับสู่เส้นทางธรรมได้อีกครั้ง พระมหาโพธิสัตว์ผู้เป็นบิดาจึงได้เที่ยวตามหาพระราชธิดาองค์นั้น แล้วได้ตามพระองค์กลับคืนสู่พระราชวัง ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมาอย่างไม่ขาดสาย พระราชาทรงดีใจยิ่งนักที่เห็นพระราชธิดากลับมาอย่างปลอดภัย และที่เห็นฝนตกลงมาสร้างความชุ่มชื้นให้แก่แผ่นดินอีกครั้ง แต่ก็ยังทรงสงสัยถึงสาเหตุที่แท้จริง พระมหาโพธิสัตว์ดาบสจึงกราบทูลพระราชาด้วยสุรเสียงที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาว่า ข้าแต่พระราชา เหตุที่ฝนไม่ตกนั้นหาได้เป็นเพราะตบะของลูกชายของข้าพเจ้าไม่ หากแต่เป็นเพราะพระองค์และชาวเมืองที่ขาดการปกครองและดำรงตนในศีลธรรมอันดีงาม ความอุดมสมบูรณ์จึงเสื่อมถอยไปตามธรรม ขอพระองค์จงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมต่อไป และสนับสนุนให้เหล่าไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีงามด้วยเถิด เมื่อนั้นความอุดมสมบูรณ์จะกลับคืนมาอย่างยั่งยืน พระราชาทรงรับฟังด้วยความซาบซึ้งในธรรม เพราะที่ผ่านมา พระองค์ก็นึกได้ว่าก็ยังมีความบกพร่องในธรรมอยู่บ้าง ทรงสำนึกในความผิดพลาดที่ผ่านมา และทรงสัญญาว่าจะปฏิบัติตามคำแนะนำของพระมหาโพธิสัตว์อย่างเคร่งครัด หลังจากนั้นแผ่นดินกรุงพาราณสีจึงกลับมาอุดมสมบูรณ์และสงบสุขอีกครั้ง เหล่าประชาชนกลับมาใช้ชีวิตกันอย่างผาสุกโดยทั่วกัน และในขณะเดียวกันนั้น ณ สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท้าวสักกะผู้เป็นประธานในที่ประชุมเหล่าทวยเทพได้กล่าวสรรเสริญพระมหาโพธิสัตว์ที่สามารถอบรมสั่งสอนบุตรชายให้กลับมาสู่เส้นทางธรรมได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่ง ท้าวสักกะได้กล่าวว่า ข้าขออนุโมทนาต่อพระมหาโพธิสัตว์และดาบสลูกชายที่ได้ตั้งใจบำเพ็ญตบะและกลับมารักษาศีลไว้ได้อย่างมั่นคง การที่ฝนกลับมาตกนั้นเป็นเพราะบุญบารมีที่ท่านทั้งสองได้สร้างสมไว้ ขอให้ชาวโลกได้เรียนรู้ว่า ธรรมะเท่านั้น ที่จะทำให้โลกอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข และเรื่องราวนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจว่าการปกครองที่ดีและศีลธรรมของประชาชน คือสิ่งสำคัญที่จะนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขของแผ่นดินอย่างแท้จริง หาใช่การเซ่นสรวงบูชาต่อฟ้าดินไม่